จากการปฏิบัติลาดตระเวนของหน่วยเฉพาะกิจราชมนูกองกำลังนเรศวรร่วมกับเจ้าหน้าที่สถานีตำรวจภูธรแม่สอดและเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง เพื่อตรวจตราพื้นที่แนวชายแดนป้องกันการลักลอบกระทำผิดกฎหมายโดยพบกระท่อมเก่าบริเวณบ้านห้วยหินฝนหมู่ 6 ตำบลแม่ปะอำเภอแม่สอดภายในบ้านมีคนซุกซ่อนตัวอยู่จึงได้เข้าตรวจสอบโดยพบว่ามีแรงงานต่างด้าวชาวเมียนมาซ่อนตัวอยู่ในบ้านรวม 19 คนแบ่งเป็นชาย 11 คนและหญิง 8 คนซึ่งทั้งหมดสารภาพว่าได้เดินทางหลบหนีเข้าประเทศไทยผ่านช่องทางธรรมชาติเพื่อมายังบริเวณดังกล่าวซึ่งเป็นกระท่อมร้างเพื่อรอให้ผู้นำพาซึ่งว่าจ้างให้มารับพาเนี่ยหลบหนีไปทำงานที่กรุงเทพและจังหวัดต่างๆของประเทศไทยเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ได้ควบคุมตัวแรงงานต่างด้าวหลบหนีเข้าเมืองทั้งหมดส่งสถานีตำรวจภูธรแม่สอดเพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไป